เชื่อไหมว่า สาเหตุหลักๆเลยเนี่ยที่ผมออกเดินทางเนี่ย ก็เพราะว่า ผมหมดไฟ ผมหมดไฟในตัว หรืออาจจะเรียกว่าแรงบันดาลใจ หรือแรงจูงใจก็ได้ แรงจูงใจในการทำอะไรอ่ะในการใช้ชีวิต ในการทำงานต่างๆซึ่ง การเดินทางมันทำให้ เรา มีไฟขึ้นมาบ้าง ส่วนตัวผมนะผมรู้สึกอย่างนั้นแต่ถ้าคนที่ชอบนอนอยู่บ้านอาจจะมีความคิด อีกแบบหนึ่ง อร่อยไหมครับ อร่อยเปล่า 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 <laughs> กินบ้างได้ไหม กินบ้างได้ไหมไม่ได้หรอโอ้ อะไรนะครับเพิ่งซื้อมา ขอกินชิ้นหนึ่งได้ไหม ไม่ได้หรอหิวอ่ะอยากกินบ้างอ่ะ
ไปซื้อเอง
ซื้อที่ไหนครับ กี่บาทอ่ะ
500 บาท
<laughs> อ๋อโอเคแล้วผมต้องจ่ายค่าเต็นท์ยังไง
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปเก็บตอนแลงตอนเย็น
อ๋อเขาคิดยังไงพี่ คนละเท่าไหร่
30 บาท
30 บาท
ครับถ้าเราเอาเต็นท์มาเอง30 บาท
อ๋อโอเคได้ครับอันนี้ลูกพี่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ <laughs> อ๋อโอเคขอบคุณครับ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามป่ะเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กัน ถ้าผมเทียบปัจจัย4คือน้ำมัน แรงจูงใจหรือแรงบันดาลใจเนี่ย ก็คือน้ำมันเครื่อง ซึ่งมันอาจจะจำเป็นน้อยกว่า ปัจจัย4แต่มันก็จำเป็นนะเว้ยคือแบบมันขาดไม่ได้เหมือนกันนะที่ เรารถคันหนึ่งจะไม่มีน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็ ไปไหนมันก็ฝืดมันก็อาจจะทำให้เครื่องพังในข้างหน้า เครื่องพังในที่นี้คืออะไรอ่ะ หดหู่ เบื่อชีวิต หรืออาจจะ ฆ่าตัวตายก็ได้ คือมันไม่รู้จะอยู่ไปทำไมอ่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าขาดแรงบันดาลใจ หรือขาดแรงจูงใจในการมีชีวิต ผมมาคิดดูแล้วนะ มันก็มีอยู่ จริงๆมันมีหลายข้อแหละ แต่ผมรวบรวมออกมาเป็น 4 ข้อ ที่ เป็นปัจจัยหลักทำให้ ผมเนี่ย ต้องออกเดินทางนะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือ ความซ้ำซากจำเจของชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าเราต้องเปลี่ยน บรรยากาศบ้าง จาก อยู่ที่ ซ้ำๆเบื่อๆแล้วก็อาจจะเดินทางท่องเที่ยวหรือไปนู่นมานี่เพื่อได้เห็นอะไร ต่างๆมากมาย เขาเรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศให้สมองเราได้ ผ่อนคลาย ดูภายใน ฝนตก เราไม่ได้เอาเต็นท์มา กะว่าจะมานอนชิลๆ มีแค่หลังคาข้างบนซะหน่อย แล้วก็กางมุ้ง กลายเป็นว่าฝนตกมันสาดเข้ามาข้างหลัง อันนี้ต้องเรามา กันไว้ เพราะว่ามันเป็นเนิน น้ำมันไหลเข้ามา เราคงต้องนอนท่านี้ เพราะว่า ขามันยื่นไม่ได้ ขายื่นออกไปแล้วก็ มันเปียก เลยต้องอยู่ท่านี้ ส่วนข้อที่2จริงๆข้อที่2ก็อาจจะ รวมๆไปในข้อแรก ข้อที่2ก็คืออย่าปล่อยให้สภาวะเนี้ยอยู่กับเรานาน เพราะอยู่กับเรานานปุ๊บมันจะทำให้เราหดหู่และสมองเราก็จะจำแบบนั้นว่าอ๋อชีวิตคุณเป็นแบบนี้ มันก็จะทำให้แย่มันก็จะเป็น ความทุกข์ที่ เรื่อยๆลงไปเรื่อยๆส่วนข้อที่3เนี่ย เป็นเรื่องทางเคมีในร่างกายแล้วซึ่งมันเกิดมาจาก ฮอร์โมนที่เรียกว่าโดพามีน โดพามีนเนี่ยถ้าเรามีฮอร์โมนตัวนี้มันจะทำให้เรากระฉับกระเฉงตื่นตัวพอร่างกายเรามีการหลั่งฮอร์โมนตัวนี้โดพามีนเนี่ย มันจะทำให้เรามีความสุขโดยปริยาย สนุก อาจจะมีความสนุกกับ ชีวิตมากขึ้น แล้วพอเราสนุกปุ๊บเนี่ย ความทุกข์มันก็จะค่อยๆหายไป จริงๆมันก็ไม่ได้หายไปหมดหรอกมันอาจจะมีทุกข์เรื่องอื่นมาแหละแต่ว่ามันก็ ทำให้ชีวิตไม่แย่เท่าเดิมอ่ะ ส่วนข้อที่4ก็คือ ไม่มีเป้าหมาย หรือผลงานที่เป็นรูปธรรม หมายความว่า พอเรามีเป้าหมายอะไรสักอย่างนึงเนี่ยมันจะทำให้เรา มีทิศทางในการใช้ชีวิต มันอาจจะไม่ต้อง ใหญ่โตก็ได้ อาจจะเป็นเล็กๆ เป้าหมายเล็กๆเนี่ยมันช่วยให้เรา เกิดความภูมิใจในตัวเอง เป็นเป้าหมายที่จับต้องได้เป็นรูปธรรม ทำให้เรารู้สึก สะใจเฮ้ยทำได้ว่ะเฮ้ยกำลังทำอยู่ว่ะ ก็มีอยู่แค่นี้เอง4ข้อ ที่ผมอยากจะ พูดใน EP 3 ที่มีหัวข้อว่า ถ้าหมดแรงบันดาลใจในชีวิตแล้วจะทำยังไงดี